เมื่อวานตอนเกิดแผ่นดินไหวท่านทำอะไรอยู่บ้างครับ และตอนนี้ หายเวียนหัวกันแล้วหรือยัง มาฟังวิธีการดูแลตัวเองและรักษาเบื้องต้นกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่านเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมนายแพทย์อดุลชัยธรรมแสงเสริญนะครับก็เป็นศัลยแพทย์และก็ศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับมาวันนี้ก็คือมาเรื่องของแผ่นดินไหวนะ ต้องบอกเลยว่าเกิดมาเนี่ยจะอายุ53ปีเนี่ยนะอีกไม่กี่เดือนเนี่ยนะ ยังไม่เคยพบเคยเจอเลยนะว่า แผ่นดินไหวเนี่ยมันความรู้สึกแบบนี้นี่เองนะ คือต้องบอกว่า ตัวเองเนี่ย เขาบอกว่าอะไรแผ่นดินไหวสั่นสะเทือนจากอะไรแล้วอยู่ตึกสูงคือเราไม่ได้อยู่ตึกสูงด้วยไงนะ เราไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนนะแล้วตอนเกิดเหตุเนี่ยหมอก็ไม่ได้อยู่ตึกสูงนะหมออยู่แค่ชั้น2นะแต่มันแบบ โคลงเคลงโคลงเคลงโคลงเคลงเลยนะ โคลงเคลงตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับคิดว่า ไปซะแล้วไปซะแล้วในที่นี้ก็คือแบบสโตรกกินละสโต๊ก เอาคำหยาบหน่อยนะสโต๊กแดกซะแล้วคือคิดในใจเลยนะว่า ไปละนะไปแล้วคงไม่ได้มานั่งทำคลิปให้ท่านฟังแล้วเนี่ยนะโอ้โหมันเวียนอืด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 อย่างนี้เลยนะ หลายท่าน คงมีอาการเดียวกันคือรู้สึกเหมือนกันว่ามันโครงเคลงโครงเคลงตอนนี้อาการดังกล่าวของท่านหายหรือยังหายหรือยังนะ ถ้ายังไม่หายนะอาการนี้เขาเรียกว่า post earthquake dizziness syndrome นะอาการคลื่นเหียนนะหลังเกิดแผ่นดินไหว ทั่วโลกในประเทศที่มีแผ่นดินไหวรุนแรงเนี่ย คนที่ผ่านประสบการณ์นั้นๆมีอาการเหมือนกันนะมีอาการเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นหรือตุรกีเนี่ยมีอาการรู้สึกว่าเอ้ย มันยังโครงเคลงอยู่โครงเคลงอยู่แม้ว่าจะไม่มีการเกิดแผ่นดินไหวแล้วและไม่เกี่ยวกับ after shock ด้วยนะ ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาเรียกอาการนี้ว่า mal de débarquement syndrome นะ อาการเนี้ย เขาให้คำอธิบายว่ามันเหมือนกับว่าเราไปนั่งเรือแล่นเรือเนี่ยแล้วมีอาการแบบคือเราไม่ได้เมารถเมาเรือนะแต่หูของเราเนี่ยนะมีการปรับสภาพว่า เราอยู่บนเรือแล้วเราไม่โคลงเคลงไม่เมารถเมาเรือแต่ พอหลังกลับเรามาอยู่บนบก กลายเป็นว่าเรารู้สึกโคลงเคลงโคลงเคลง แม้ว่าพื้นเนี่ยมันไม่ได้สั่นไหวหรือมันไม่ได้เคลื่อนที่เหมือนบนเรือ เขาให้เหตุผลว่ามันมีความผิดปกติของหูชั้นในของเราในชิ้นส่วนที่ชื่อว่า vestibular disorder vestibular เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้แหละไอ้ตรงม้วนๆข้างหน้าเนี่ยคือจริงๆคือตัวหน้าหอยนะส่วนด้านหลังที่โค้งขึ้นไปเนี่ยอันนี้คือหลังของหอยโข่งนะครับนะมันจะมี3แกนแกน x แกน y แกน z เปรียบเสมือนไจโรสโคปของเครื่องบินนะ นั่นหมายความว่ามันจะเป็นตัวรับรู้ว่าตอนเนี้ยเราเอียงตัวอยู่แล้วพื้นเราอยู่ในแนวไหนเข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นในคนที่มีภาวะผิดปกติเนี่ยมักจะเกิดจากไอ้ตัวเนี่ย มันจะมีทั้งตัวน้ำที่เขาบอกน้ำในหูก็คือน้ำอยู่ในท่อตัวแกน x แกน y แกน z เนี่ยมันไม่เท่ากันหรือมันไม่ balance กันหรือในคนที่มีแนวโน้มว่าจะมีโรคน้ำในหูไม่เท่ากันหรือมีการตกตะกอนนะหรือมีการตกตะกอน แคลเซียมบางอย่างในท่อ3ท่อนี้ คนพวกนี้มักจะมีอาการของคลื่นเหียนเวียนหัวหลังจากที่แผ่นดินไหวสงบแล้ว โดยปกติอาการพวกนี้จะเป็นแค่1วันหลังจากเกิน24ชั่วโมงไปแล้วหายแต่ในบางคนไม่หายนะในบางคนไม่หายนะ เขาบอกว่าโรคนี้มักพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายโดยเฉพาะผู้หญิงอายุ 30 ถึง 60 ปีนะครับนะและ โดยเฉพาะผู้หญิงที่มีภาวะไมเกรนหรือมีโรคไมเกรนเป็นโรคประจำตัวอยู่แล้ว มีโอกาสเกิดโรคนี้ได้มากกว่าคนอื่นแต่ไม่ได้บอกว่าคนที่ไม่ได้มีไมเกรนไม่ได้เป็นไมเกรนจะไม่เกิดโรคนี้นะคนที่ไม่เป็นไมเกรนก็เกิดโรคนี้ได้เหมือนกันนะ แล้วโรคนี้รักษายังไงโดยปกติเขาบอกว่า ไม่มีวิธีการรักษาที่ชัดเจนนะ แต่ ท่านอาจจะไปกินยาแก้เมารถเมาเรือก็ได้นะ แต่เขาบอกว่ามันไม่ค่อยหายหรอกแต่ลองกินก่อนก็ได้ส่วนใหญ่แล้วยาที่ทำให้หายเนี่ยคือยากลุ่มลดการซึมเศร้ายากลุ่มลดการวิตกกังวลหรือยาที่ช่วยทำให้นอนหลับง่ายขึ้นนะเพราะนั้นอย่างที่บอกว่า ท่านอาจจะไปซื้อยาแก้เมารถเมาเรือกินก่อนก็ได้ในที่ไหนก็แล้วแต่นะ ทานแล้วไม่ดีขึ้นนะท่านต้องไปพบหมอแล้วล่ะนะเพื่อดูว่าท่านมีอาการดังกล่าวหรือเปล่าแล้วหมอเนี่ยเขาจะจ่ายยาดังกล่าวให้เพราะยาดังกล่าวเนี่ยนะยาพวกต้านซึมเศร้าต้านกังวลเนี่ยโดยปกติเนี่ยร้านขายยาเนี่ยเขาจะไม่มีนะต้องไปซื้อกับแพทย์นะครับนะ สุดท้ายคือ ตอนเมื่อวานนะ 13:25 น.นะท่านทำอะไรกันอยู่บ้างนะหมอเนี่ยผ่าตัด ทำเสร็จไปแล้วข้างนึง <laughs> อีกข้างนึงยังไม่เสร็จ ตอนแรกคิดว่า ระหว่างผ่าตัดสโต๊กกินซะละ แต่ขณะที่กำลังโยกเยกโยกเยกอยู่เนี่ย ก็หันไปมองผู้ช่วย ผู้ช่วยก็เอามือเนี่ยจับที่เตียงเพราะรู้สึกว่า ตัวเขาเนี่ยเอนไปเอนมาเหมือนกัน แล้วคราวนี้หมอก็เลยมองที่เตียงคนไข้ หมอก็เลยพูดขึ้นมาว่าแผ่นดินไหว คนไข้หลับตาอยู่ใช่ไหมสองข้างคนไข้ก็ไม่ลืมตาเขาบอกรู้สึกเหมือนกันค่ะว่าเตียงมันโยกไปโยกมาคิดว่าหมอเขย่า <laughs> หมอก็บอกว่าไม่ต้องห่วง เดี๋ยวเราผ่าตัดกันต่อ <laughs> คือในใจเนี่ย ถามว่า คนไข้ก็ถามขึ้นมาเราอยู่ชั้นไหนคะชั้น3หรือเปล่าบอกว่าเราอยู่ชั้น2 ในใจหมอมีความคิดนะคือจริงๆก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีหรอกแต่ในใจมีความคิดว่าเอ๊ะ แผ่นดินไหว ประเทศเราไม่เคยรุนแรงหนักๆนะก็มีความคิดเอาเข้าข้างตัวเองนะแล้วก็คิดว่า เดี๋ยวสักพักคงจะหยุดมั้งแล้วประกอบกับในห้องอ่ะแล้วก็ตัวตึกอ่ะ มันไม่มีเศษฝุ่นเศษอะไรที่มันโรยหรือว่าตกลงมาเลยไง เราก็เลยมั่นใจว่าตึกของเราเนี่ยมันค่อนข้างแข็งแรงแล้วมันก็ไม่ได้ตึกใหญ่มากตึกประมาณแค่ 4-5 ชั้นนะมันก็ดูแล้วมันก็แข็งแรงเป็นตึกยุคเก่าถ้าท่านสังเกตว่า เขาบอกว่าตึกยุคเก่ากับยุคใหม่มันก็มีความแตกต่างกันตึกยุคเก่าถ้าสมมติว่าพังก็จะพังเลยใช่ไหมตึกยุคใหม่เขาบอกว่ามันเหนียวแต่มันเปราะ นะมันเหนียวกว่า กำแพงอะไรมันจะแตกเหมือนที่ท่านเห็นในคอนโดไงตึกยุคใหม่ แต่ตึกยุคเก่าเขาบอกว่าถ้ามันพังก็คือพังเลยอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ความชอบแต่ว่าเราอยู่ตึกยุคเก่านะก็ผ่าตัดจนเสร็จเรียบร้อยดีแหละนะก็ หวังว่าทุกท่านนะครับนะที่เป็น FC แล้วมาดูคลิปเนี้ยคงจะปลอดภัยแล้วช่วยมาคอมเมนต์ด้วยว่าในระหว่าง บ่ายโมง 25 นาทีนั้นเนี่ย ท่านทำอะไรอยู่สาระความรู้ดีๆจากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ